นะ โอ้ย
คุยกับใคร ฮัลโหลใครฮัลโหลใหม่สิอ่ะฮัลโหลดีๆฮัลโหลดีๆ
ฮัลโหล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 โอ้ยน้าแม่ ไม่ ได้เชฟแล้วก็เอ้ย แล้วก็ เรือ แล้วก็จิงจกอด
คุยกับน้าเมย์อยู่เหรอ
น้าแม่ ทุกพี่อยากได้จิงจกอด น้าแม่
จริงจะพรคือโตยังกับว่ารู้จัก
น้าแม่ น้าแม่
ไม่
เฮ้ยเปียกโทรศัพท์เปียก
เพลงเหงื่อเยอะ
น้าแม่ น้าแม่
ชื่ออะไรครับ ตัวที่
ไม่ต้องถ่ายรูป
เอา ส่งให้น้าเมย์ดูแหมไม่ขอบคุณเหรอน้าเมย์ซื้อให้นะ
ขอบคุณนะแม่
ยกมือไหว้สวยๆยกมือไหว้
ขอบคุณนะแม่
มองด้วย
ยกมือไหว้มองกล้องหน่อย เอาคืนร้านแน่ๆล่ะ
ไม่ ขอบคุณนะแม่
มองตรงแม่มองตรงแม่มองกล้อง
ขอบคุณครับ
มองแล้ว
พูดเดี๋ยวพอดูพูดเอาใหม่เอาใหม่
ขอบคุณนะแม่
<laughs> อยากเล่นอยู่ยังไม่ได้แกะนะ
สวัสดีทุกคน
ไม่หวัดดีครับให้เขาดูเผื่อมีปัญหาจะได้ส่งเคลมกับเขา
ที่ วันนี้เราไปโรงเรียนเราสร้างเรือแข็งแรงแต่เราต้องสร้างใหญ่ๆสูงเกินนี้เลย
อืม ดูว่ากันไกลก็ไม่มี
แต่ตอนนี้เราสร้างแข็งแรงเราดันเองเรามีกำลัง เราเป็นวัตเตอร์
เอาแค่นี้แหละ
นะครับ
แกะยาก
มันมีวัตเตอร์บูแมนมันสองตัวครับ
ครับดูสิ
แม่ครับวัตเตอร์บูแมนมันมีสองตัวมากครับ
ครับ แม่ดูก่อนเขาส่งของมาครบไหม มีฟิล์มหนึ่งอันสองอันเอ้า แล้วก็ แล้วแบบใสหนึ่งอัน
แม่ครับหนูอยากเล่นอันนี้ครับ
โอเค
แม่ครับ
มาเล่นได้เลยครับเล่นได้เลยครับโอเค นี่เราต้องตั้งถ่ายอันนี้อันแรก นี่อันเนี้ย โอ้ นี่อันแรก นี่ แม่ดูสิ
เดี๋ยวแต่หนูแกะเอง
เป็นรอยบุบนิดนึงเดี๋ยวอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับแม่แกะให้
แต่หนูแกะเอง
เดี๋ยวแม่ดูก่อนมันเสียหายตรงไหนไหมเดี๋ยวแม่ดูให้นะครับ
แต่หนู
รอ
แต่หนูอีกอัน
ดูดิมองก่อนมีไม้ตรงไม้แตกไหมลูกอุ้ยทำไมตรงนี้เหมือนแตกนิดนึงอ่ะ ตรงเนี้ย เห็นไหมดูแม่ให้เขาดูก่อนว่ามันแตกเสียหายตรงไหนน้องปิ้นน้องปิ้นไม่มา
แม่เอาได้
ดึง มีรอยแตกตรงนี้นิดนึงนะเนี่ย อันเดียวอันอื่นมีไหมเดี๋ยวแม่ดูก่อนลูก จุ๊บๆแม่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแม่
ขอบคุณครับแม่
รักแม่เวลาแม่บอกก็ฟังนะคะเข้าใจไหม
เข้าใจ แม่
แม่จะใส่อันนี้สองอันนี้ต้องทิ้งขยะนะ
แม่นี้คืออะไร
ชุดหนึ่งต้องทิ้งขยะ
ทำไมมาเขาเอาวันนี้มาด้วย
ไว้เป็นลูกเต๋าอย่าแม่พาเล่นอ่ะดูอันที่สองอะไรเนี่ยอันที่สองนี้อะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้เอาหลบก่อนนะ นี่
เฮ้ย
ไดโนเสาร์โอ้จิ๊กซอว์ มี3อันโอเค
แต่มันมีสติ๊กเกอร์ให้เลือกด้วย
โอเคจิ๊กซอว์ครบ3อัน
หนูขอดูหน่อยเป็นจิ๊กซอว์
อ๋อโอเคจิ๊กซอว์นี่ข้างใน แม่ขอ
ข้างใน
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวแม่จะพาแกะ
ข้างในจะเป็นจิ๊กซอว์
จิ๊กซอว์จิ๊กซอว์
นะ ข้างในจะเป็นจิ๊กซอว์นะทุกคน
จิ๊กซอว์ลูกพูดใหม่
ข้างในจะเป็นจิ๊กซอว์นะทุกคน
ข้างในเป็นอะไร โอ้ยรีวิวเป็นละบอ
ตอนนี้เรามาอยู่ใน YouTube
YouTube ใครอ่ะ
ใน
YouTube ใครเหรอ
YouTube ของเรา
เราชื่ออะไร
เราชื่อเป็น ตอนนี้ นี่
โอเคครบทุกอันอันนี้เสร็จแล้วเอากล่องใหญ่มา
ดูแข็งแรงอยู่เผื่อ ไอรอนแมน แม่ไอรอนแมน
อันนี้เก็บ อันนี้รอเล่นเดี๋ยวอ่ะอันนี้กล่องสุดท้ายอะไรเนาะแม่สั่งอะไรมาเนาะแม่ก็ลืมแล้วกล่องนี้สั่งอะไรมาเนาะ
ใช่สั่งอะไรมา
สั่งอะไรมา
ไม่รู้ อาจจะเป็น
โอ้โหแกะยากแป๊บนึงแป๊บนึงกล่องก็บูมา
สัตว์เลี้ยงของฟินก็คือ
กล่องก็บูมาตรงนี้ เนี่ย
สัตว์เลี้ยงของฟินก็คือตุ๊กแก เฮ้ยอะไรแดงๆอ่ะ
อะไรแดงๆเนาะ
ไม่รู้
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นแม่ตัดตรงนี้ก่อนใจเย็นไม่ดึงนะแม่เจ็บมือนะแม่กำลังตัดอยู่เนี่ย
นั่น ว้าวไอรอนแมน
นี่อะไรอันนี้เรียกว่าอะไรรู้จักไหม นี่เรียกว่าอะไรลูก
เรียกว่าโบลิน
รู้จักเนาะ
โบลินของไอรอนแมนสุดเท่
แล้วนี่อะไรเนี่ย โอ้โดมิโน
โดมิโนไว้ทำ
แน่แน่แน่ไปเล่นไปเล่นวางดีๆวางดีๆอันนี้เดี๋ยวไปไว้หน้าบ้าน
แต่หนูอยาก หนูขอแกะไอรอนแมน
เอากล่องไปไว้หน้าบ้านก่อนเก็บกล่องไปไว้หน้าบ้านก่อนนะอันนี้แบบแม่จะบอกโอเค
กับแม่
นี่
เฮ้ยมีกัปตันอเมริกาด้วย
ให้นวมอ่ะลองใส่ดูสินวม
งอนอีกข้าง
อ่ะ นมน้อย
น้อยเกินไป
ใส่ผิดลูก มือนี้ใส่ข้างนี้ เออ นิ้วโป้งโผล่มาตรงนี้ น้อยยังไงใส่ได้ไหม พอดีใช่ไหม
ใช่
เออ อันอีกข้างนึงล่ะ นี่แม่จะ นี่เอาไปใส่ถังขยะนะเนี่ย ถุงเนี้ย ใส่ได้ไหมไหนกำชกสิ ไหนลองกำชกสิอะชกนี่ แม่อยู่นี่นี่ชกนี่ เออ เป็นไงเท่ไหม
โบลิ่งทำไม
อ่ะเดี๋ยวค่อยเล่นอ่ะ เอาขยะนี้ไปทิ้งในถังที่เอาไปเก็บนะลูกนะ
ดูคะอะไรอยู่ในกล่อง
ออฟรูด ว้าวหน้ากากไอรอนแมนใหม่ ว้าว หน้ากากไอรอนแมนใหม่
หน้ากากแล้วก็อะไรด้วยครับ
ชุด เฮ้ย
ชุดไอรอนแมน
ชุดไอรอนแมน
บอกกันปิ้นมาบอกกันดีใจไหม
ดีใจ
ไหนหน้าคนดีใจเป็นยังไง <laughs> ชอบไหมครับ
ว้าว
ชอบไหม
ชอบครับ
ชอบต้องทำยังไง
ต้องขอบคุณครับ
ลองใส่ดิลองใส่หน้ากาก
มันทำไมถอดตรงนี้ไม่ได้
ถอดไม่ได้ครับใส่เลย
ไม่ได้แล้วเปลี่ยนชุดก่อน
ต้องเปลี่ยนชุดเลยเหรอ
เหตุร้ายมา
มีเหตุร้าย
โอ้ยทำไมชุดแบบนี้เนี่ย
ใส่ยังไง
เกงแต่ตรงนี้เนี่ย สวัสดีครับ
ไม่ใช่เราหาที่วางก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วางไม่ได้
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเริ่ม
อ่ะแกะของพัสดุที่มานะคะ เป็นชุดอะไรในนี้
ไปด้วยแมนเราไม่บอกว่าจะเป็นยังไง
หาไหม
ถ้าเพื่อนๆอยากได้เหมือนเราก็ต้องสั่งมานะครับ ขอลองใส่หน่อย
แล้วก็
แม่เราจะเอาถุงมือนี้มาใส่ก็ได้ ยุ่ม
โอเคมาลองใส่ดู
ยุ่ม ยังไงไหน
เออ ขอดูเต็มตัวหน่อยถอยหลังหน่อย ถอยหลังหน่อยมองไม่เห็นเต็มตัวอ่ะยืนโพสท่า เออเอาโพสอีกแล้วนี่เหรอคือท่าโพสเออ พอยัง พอยัง ยิ้มหวานหน่อยสไปเดอร์แมนยิ้มได้ไหมพอจะยิ้มได้ไหมเออโอเค พอใจไหม อ่ะมานี่นะคะ ของส่งมาจากนี่เลย
ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ยังใช่เรายังไม่ได้แกะนะ
แต่ว่าจะเป็นอะไร
เดี๋ยวเราจะมาแกะดู
เราก็ดูกันเลย
นี่ นะคะ
อู้ ชุดคุณหมอ ไหนหนูลองใส่หน่อย
อุ้ย
เฮ้ย หูฟังด้วย
โอ้เสีย
แม่ครับหนูขอลองใส่นี่หน่อย เอ๊ะของผู้ชายและผู้หญิง
นี่เราต้องไปทิ้งขยะนะเนี่ย ของผู้ชายไง นี่
ของผู้ชายเหรอ
ใส่ได้เปล่าเนี่ย
ใส่ได้
ไหนลองเทียบดิ
ใส่ได้
ขยับมาเนี่ยเข้ากล้อง ใส่ได้ปะ
เฮ้ย ได้
อู้ยคุณหมอจริงๆด้วย ดูแม่นะฮะ
อย่าให้ใครเห็นจือ
ไม่มีใครเห็นหรอกคุณหมออะไร
หม
หมออูหมู
อ หมอ สาวหมอสอ อา สา หมอ ไอไหม หมอไอ สอ
หมออูหมูไหม
เฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ยเข็มขัด
หล่อแล้ว
ฮึบ ฮึบ ได้ ด็อกเตอร์สไปเดอร์แมน
ด็อกเตอร์ SPRINCE ก็ชื่อหนูไง ทำแม่แกะให้
แต่หนูชอบเป็นสไปเดอร์แมนมากกว่า เป็นสไปเดอร์แมน
ก็หนูชื่อ SPRINCE นี่
อ้าวก็หนูชอบเปลี่ยน
อันนี้เขาเรียกอะไร stethoscope เชิงคุยอ่ะ ทำอะไรอยู่อ่ะ
ตรวจหัวใจไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์เป็นอะไรมา
ไดโนเสาร์ไม่มีอะไรครับ
อัดคลิปแกะของกล่อง
แม่รู้ไหมว่าไอ้เรื่องสไปเดอร์
นี่มันไม่ได้แกะนะ น่ารักไหม
น่ารัก
อันสไปเดอร์แมนฉันแกะสุดอยู่อ๋อมันเป็นกางเกงบ่ อ๋อมันเลยเป็นส้มกางเกงบ่อ๋อเป็นกางเกงเป็นสุดนี่เลย แม่ก็ว่าเป็นกางเกงแยก ก็น่ารัก โอเคน่ารักมาก ตัวอะไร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  <laughs> โอ้ยเอาตายแล้วสรุป ให้ดูซองก่อนดูหน้าป้ายมันก่อนตรงไหนอ่ะ โอเคอ่ะโอเค อ่ะเริ่มแกะเริ่มแกะ
ฉีกไม่ได้
เอา แป๊บนึงเอามานี่ตรงไหนเนี่ย นี่ไงได้อะไรบ้าง
นี่ไง
ชุดอะไรเนี่ย
ชุดสไปเดอร์แมน
ใครส่งมาให้เนี่ย
ก็ใส่ชุดนี้แหละ ไม้โมลาเล็บ
แขนค่ะ
เฮ้ยมีหน้ากากด้วย
โอ้เน้นหน้ากากก่อนเลยเนี่ย
เอ้ยเป็นแบบนี้ ดู ไหนลองใส่หน่อยว่ามองเห็นกับมองไม่
ใส่ได้ไหมเนาะ
ใส่ได้
เห็นไหมมองเห็นไหม อ่ะลองใส่ชุดดิ
ไม่รู้ เอ้ยจริงด้วย
นี่ใส่พอดีไหมลองใส่เองสิไปใส่เองใส่ขาใส่อะไรเอง
แล้วข้างหลังอ่ะ
เดี๋ยวแม่ช่วยรูดอ่ะ
ข้างหลังที่มี
อัดวิดีโอแล้วขอบคุณครับก่อนทีให้เห็นหน้าหน่อยสิอย่าเพิ่งใส่ ปีน ไม่อ่ะขอบคุณครับท่านเมฆ
จะใส่หน้ากาก
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ ใส่ได้หรือเปล่าเอา เอออ่ะ เป็นสไปเดอร์แล้วแหละอ่ะหันมายังไง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับใคร
ป๊าป๊าขอบคุณครับน้ำเมย์
แปลงร่างใหม่อีกครั้งตัวอะไรครับ
พ่อหนุ่ม โอเค
ไป จับความเร็วสูงโอ้โห โอ้โห
หน้ากากมันเหลือง ชนปั๊บ
ทำนี่ทำ
ด้าด้า
<laughs> อีกรอบนึงอีกรอบนึงขออีกรอบนึงขออีกรอบนึง
ด้าด้าด้า
อ้าวมาแล้วจ้า <laughs> ทำไม ขอเห็นหน้าตัวจริงได้ไหม ขอเห็นหน้าตัวจริงได้ไหมทำไมล่ะ ขอเห็นเอ้ยตัวจริง ไหนขอดูหน้าจริงๆของสไปเดอร์หน่อย เปิดหน้าจริงๆของสไปเดอร์ให้ดูหน่อยเปิดแม่เอ๋
อันนี้ก็เบี้ยว
เนี่ยเอาใส่หูหนูต้องเอาขึ้นไว้บนหูสายอ่ะ
ดีโดโลพีสกิบดีโดปี๊บปี๊บ
ขอดูหน้าสไปเดอร์แมนจริงๆได้ไหมโอ้โห วันนี้จะไปไหนครับ
ก็รู้เรื่อง
มีเหล่าร้ายที่ไหนไหม ต้องไปช่วยเหลือไหม
ไม่
งั้นนอนเล่นอยู่บ้านได้สบายเลย กระโดดนอน หลับแล้วจ้า สไปเดอร์แมนหลับแล้ว เขาคือตัวจริงหรือเปล่า เราจะดู แต่เนี่ยโอ้เขาพ่นใยได้ไหม ว้าย พ่นใยได้ไหม จิ๋วมาแยะสไปเดอร์แมนตื่น มีขอความช่วยเหลือ แต่งตัวเลย เธอต้องแบกหัวชักโครกไปไหมเนี่ย มา
ไม่ต้อง ดู
อันนี้เป็นตัวอะไรล่ะ
ไปดูทีวี
โอ้ TV Man เด้อ เต้นท่า TV Man ขอหนึ่ง
ไม่เป็น
แล้วไทย TV Man เต้นไงวันก่อนยังเต้นอยู่เลย ไม่เต้นเฉยเลย
ไม่รู้
โอเค
เราเป็นที่คอนโด อีกแล้วครับตอนนี้เราก็จะว่ายน้ำด้วยครับ
ว่ายด้วยชุด
ว่ายด้วยชุดสไปเดอร์แมนอันนี้มันปล่อยใจน้ำ
ว้าว รอป๊าป๊าด้วยครับ ไปป๊าไปเลย พาสไปเดอร์แมนลงไปเลย
เฮ้ยเย็นนะ
มาเลย มาเลย มาเลย
ไม่เอาไปพูด ทำแบบนั้น เฮ้ยทำไมทำแบบนั้น ป๊าป๊า ทำแบบนี้แล้วก็ ไม่ใช่
ทุกคนดูสไปเดอร์แมนทำอะไรอยู่ สไปเดอร์แมนกำลังเล่นไฟอยู่ อุ้ย
บอร์ดไม่มีบอร์ดไม่มี เล่นตรงนั้นครับเล่นตรงนั้น
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยไฟเปลี่ยนสีละ โอ้ยท่าอะไรอะสไปเดอร์แมนไต่เหรอ ใช่ไหมโอ้ยไต่ไต่ไต่ ขอเปิดหน้าได้ไหม เปิดหน้าได้ไหมหุ่นเลย เปิดยังไง โอ้โห ไอรอนแมนมาส่งแม่ไปทำงานเหรอครับ ยิ้มหวานหน่อยเถอะ อ๋อไปทับของเขาเลย ปิ้นพอแล้วลูกมาเร็ว ปิ้น เดี๋ยวมันโยกแล้วมันซิ่งนะ เดี๋ยวมันซิ่งนะ ออกมาเร็ว ออกมานั่งข้างแม่เร็ว
เราจะทำเค้กกันอีก
โอ้โห ตัวอะไรเนี่ยนึกว่าใส่หมวกกันน็อกเข้าข้าง เอาไปเลย ไปเลย โอ้ย
กัปตัน
คนมาโรงพยาบาลใส่ชุดอะไรมาเนี่ย ปีน โชว์ใครอ๋ออยากโชว์ในนี้เหรอ ได้ได้ได้เอาโอเคเดี๋ยวกดให้ เดี๋ยวแม่บอกก่อนแม่ก่อน เตรียมพบกับ
เฮ้ย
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 เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ปีเตอร์ภาคไหนเนี่ย
อยากมาโชว์โต
เดี๋ยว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 เขาพระเอกเขายังไม่เปิดก่อน
ตื่นเต้นกว่านี้ ตื่นเต้นกว่านี้ โอ้โหเคเคเค
เดี๋ยวยิงใหญ่หน่อยยิงใหญ่หน่อย
เฮ้ย
ยิงใหญ่แล้วไงเกาะไหนเกาะไหน เฮ้ย
เกาะไหน
เกาะกูด เกาะกำแพงเกาะกำแพงเกาะโอเคไหม เกาะโอเค ทำหน้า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 
โอ้โห
แล้วถอดแมสด้วยนะ
เดี๋ยวถอดได้
ถอดได้ไหม
ถอดได้ถอดได้
ไม่เยอะแล้ว คุณบอกว่ากินของมันไม่ได้
อันนิดเดียวนิดเดียวนานๆทีกินไม่ได้กินนานแล้วแหละ เอาปลาหมึกไหมกินปลาหมึกไหม
ยิ้มหน่อย สนุกไหมครับวันนี้ เล่นอะไรอยู่
อุ้ยอุ้ยปลอมตัวมาแล้ว แบบนะเนี่ย
ต้องใส่ด้วยนะ
Hello Spider-Man. Hello Spider-Man. เฮ้ยได้แล้วยกขึ้นยกขึ้น ได้แล้ว อย่าไปยุ่ง อาตีสุดพลังเลย
ระวังโดนขาเอง สามดาว ขอใหญ่นะครับขอใหญ่นะครับไอ้
โชว์สักหนึ่งท่า โอ้ต้องใส่หมวกก่อน โอ้ยังบ่ครบ สิรับแล้วตัวรอบหนึ่งเสิร์ฟนะเอ้าอ่ะโชว์จ้าโชว์ท่าอ่ะท่า ชุดนี้บ่สิไปย่างตลาดไทย โอ้ เจอกันจากตลาดไทย <laughs> อุ้ยสไปเดอร์แมนมานอนอยู่ที่ตักของฉันเขาใส่หน้ากากหลับเหรอ โอ้ย เดินไปดู โอ้โห อุ้ย เป็นยังอ่ะ ที่ตลาดไทยค่ะได้อะไรบ้างป๊าป๊า
กุ้งหอยปูปลา
ได้อะไรบ้างยกใหม่ยกใหม่
ปลา
โชว์หน้าอยู่
นี่คือใครครับ
ปิน
ไม่ใช่ปีเตอร์พาร์เกอร์เหรอ ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ปีเตอร์พาร์เกอร์ตัวจริงอยู่ในหนัง
อ๋อ อ๋อนี่คือตัวปลอมนะ
นี่คือสไปเดอร์แมนตัวปลอมชื่อว่าปิน
สปินเนาะ ใช่สปินไหม
นะฮะไหนสไปเดอร์แมนทำท่าไหนฮะ
เออ
จะตกเจ็บ หน้ากากมานี่ วิ่งสิลูกวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งอย่าไปฝืนอย่าฝืนอย่าฝืนวิ่งวิ่ง
ไปนั่งเรียนโหลด
มันจะตกนะ นั่นแหละ ก็เจ็บนะเดี๋ยวก็เจ็บ
โอเคเปลี่ยนเครื่อง
โอเค พอใจแล้วเนาะ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง SPRINCE แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย